ควันหลงเมื่อคืนกันหน่อยครับ9เดือน9นะครับคู่แรกคู่เปิดหัวก็ พลิกแล้วครับ ทีแรกนี่ก่อนปล่อยตัวเนี่ยเรทอยู่แดงนะครับชกไปชกมาครับ ชกไปชกมาครับเป็นเพชรอะตอมเกียรติจำรูนครับ เล็กกว่าครับแต่ว่าโอ้โหแข็งเหลือเกิน ทั้งนอกทั้งในนอกก็มีแข้งซ้ายนะครับ ในก็เล็กกว่าแต่มีลูกแข็งแรงมีลูกขึ้นคอเล่นเอาเพชรทักษิณลูกศิษย์ของพี่เปิ้ลนครนะครับก็ ไอเราก็เป็น FC พี่เปิ้ลนครนะเนาะนะครับ ก็ลุ้นอยู่เชียร์อยู่แต่ว่าเพชรทักษิณก็สู้ดีนะ เพชรทักษิณก็สู้ดีนะแต่ว่าวงในของถนัดเพชรทักษิณก็แหม ดูตีลำบากเหลือเกินเพชรอะตอมแกแข็งนะครับแกแข็งแล้วก็ชัยชนะเมื่อวานนี่ของเพชรอะตอมเป็นการชนะ ไฟที่10ติดต่อกัน นะครับไฟที่10ติดต่อกันเพชรอะตอมนี่เคย ผลัดแพ้ผลัดชนะกับยอดทีภพมาด้วยนะครับ ส่วนคู่2เปรมอนันต์ศูนย์กีฬากุดฉิมนะครับใหญ่แต่ว่าเกือบแย่นะ คู่นี้โอ้โห คือเขาเรียกว่าอะไรล่ะ คือตุ๊ปัดตุ๊เป๋ทั้งคู่นะครับคือหมดเรี่ยวหมดแรงทั้งคู่แล้ว ก๊อกสุดท้ายทั้งคู่แล้ว แต่ว่าคนที่ชิงหมดก่อนก็คือเชิงรบลูกพิชิตนะครับ ก็เป็นเปรมอนันต์น็อกไปยก4เชิงรบตอนผมไลฟ์สด ก็เหมือนมีพี่ทีมงานก็บอกแล้วนะว่าวันนี้นี่ ดูว่าน่าจะเหนื่อยหน่อยเล็กกว่าเขาด้วยแล้วเหมือนกับ มาแทนการเตรียมตัวน้อยด้วยอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็สุดท้ายท้ายสุดก็สู้ดีครับเชิงรบแต่ว่าหมดเรี่ยวหมดแรงมาเสียก่อน คู่3ฟ้าสว่างอันนี้ก็เกือบเจ็บแสบเหมือนกันนะครับ ฟ้าสว่างทรายมูสนุกเกอร์ขับ ยก3โดนเข่าเอาแล้ว ยก3โดนเข่าเอาแล้วดูว่าวงในนี่เสือสองเลยแข็งแรงกว่าละ ยก4ก็แม่เปลี่ยนเกมปรับเกมมาเดินเลยครับชิงเดินก่อนครับแล้วทำได้ดีด้วย มาพลิกยก4ครับเอาชนะคะแนนไปได้สำหรับฟ้าสว่างนะครับปลดล็อกได้สักที ปลดล็อกได้สักทีครับก่อนหน้านี้นี่17ไฟแพ้ใครไม่เป็น แล้วก็ตัดภาพกลับมา3ไฟหลังแพ้รถลวดเหมือนกันชนะใครไม่เป็นแล้วเมื่อคืนเพิ่งปลดล็อกได้นะครับเมื่อคืนเพิ่งปลดล็อกได้สำหรับฟ้าสว่าง ยก3เกือบเสร็จ มาชิงเดินยก4เข้าป้าย